และที่น่าเป็นห่วงมากไปกว่านั้นด้วยความเคารพ ฉนวนกาซาพื้นที่มันเล็กนิดเดียวด้านใต้ติดอิยิปต์ ด้านตะวันออกด้านเหนือ ติดอิสราเอล
ค่ะ
ด้านตะวันตกติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เออ
ถ้าถู
ปิดล้อมทุกด้าน
กอิสราเอลปิดล้อมไปทุกด้าน จะไปไหน
ไปไม่ได้
ก็ไปได้สองทาง
อืม
ออกทางทะเลก็มีปัญหา
ไม่ได้ไปไม่ได้
กองทัพเรือของอิสราเอลก็
รออยู่
เอาเรือปืนจ่ออยู่ตามชายฝั่ง
ค่ะ
มันก็มีทางเดียวก็คือจะทะลักออกมาทางด้านใต้
ค่ะ
ลี้ภัยสงครามเข้าไปอยู่ในอียิปต์
อียิปต์
ช่องทางเดียวที่จะผ่านเข้าไปได้ ก็คือด่านลาฟา
ค่ะ
ก็คือด่านลาฟา
ตกลงปิดหรือเปิดคะด่านลาฟา
ด่านลาฟาปิด
ปิดอีกอ่ะแล้วจะไปทางไหน
อย่าลืมนะครับฉนวนกาซาพื้นที่เล็กนิดเดียวแต่มีประชากรถึง
2.3 ล้าน
2.3 ล้านคน
2.3 ล้าน
เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น
อันดับ3
มากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก
ใช่
ทุกวันนี้ต้องอาศัยข้าวอาศัยน้ำอาศัยไฟอาศัยยาจากโลกภายนอก
ค่ะ
เมื่ออิสราเอลประกาศปิดล้อมทุกด้าน
ถูกปิดล้อม
แม้กระทั่งทางทะเลแม้กระทั่งทางด่านลาฟาก็ปิดกั้น
คือปิดทุกด้านอ่ะ
ดังนั้น 2.3 ล้านคนนี่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรในสภาพไหนนึกไม่ออก
ใช่ตุนเสบียงจะอยู่ได้อีกกี่วันคะ
มันอยู่ในความคาดหมายได้มีโอกาสที่จะ มี ฝูงชนลี้ภัยสงครามทะลักไปทางด้านใต้พยายามที่จะฝ่าไปทางด่านลาฟาพยายามที่จะลี้ภัยสงครามเข้าไปอยู่ในประเทศอียิปต์ดังนั้นภาพดังต่อไปนี้อนาถจริงๆเอาภาพขึ้นเลยฮะ
ค่ะ อียิปต์ พอมาเจอแบบนี้นะโดนอีกหนึ่งเด้งเลยนี่ค่ะกำลังทำอะไรคะ
บนจอณขณะนี้เป็นภาพ ชายแดน รอยต่อดินแดนระหว่างฉนวนกาซา
ค่ะ
กับประเทศอียิปต์
อียิปต์ค่ะ
เป็นรอยต่อพรมแดนช่วงแถวด่านลาฟา
นั่นแหละค่ะด่านเดียวที่จะส่งคนออกไปและปลอดภัย
แปลกใจไหมครับทำไมมีกำแพงกั้นพรมแดนถึง2ชั้น
ค่ะ
ปกติมันก็มาอยู่ชั้นเดียวปรากฏว่าอียิปต์ สร้างกำแพงคู่ขนานกั้นพรมแดนด้านฉนวนกาซาเพิ่มอีก1ชั้น
เป็น2ชั้น
เป็น2ชั้น
ค่ะ
เป็น2ชั้น
ทำเพิ่มนะย้ำว่าทำเพิ่ม
ไปดูภาพหมายเลข B
อันนี้จะเห็นภาพอธิบายได้ชัดเจนที่สุดค่ะ
อันนี้เห็นชัดเลย เห็นตรงที่เราวงสีแดงไว้ใช่ไหมครับภาษาอังกฤษ ลาฟา
ค่ะ
เรา ล้อมกรอบสีแดงไว้ตรงนั้นก็คือด่านลาฟาซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่จะลี้ภัยสงครามออกจากฉนวนกาซาได้
ด่านพรมแดน ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นเส้นประไหมครับ
กำแพง
เส้นประนั่นก็คือกำแพงคู่ขนาน
ขนาดใหญ่
เป็นกำแพงคู่ขนาน ชั้นเดียวไม่พอสร้างกำแพงคู่ขนานเป็นชั้นที่สอง
ค่ะ
ล็อกไว้เลย ป้องกันการทะลักเข้ามาของปาเลสไตน์
อืม
เห็นไหม
ชัดเจนมาก
เห็นไหม
ทำกันสดๆเลยนะ
เห็นไหมไปดูภาพหมายเลข4
เออไม่ใช่กำแพงบนบกเท่านั้นนะอืม
ปรากฏว่ากำแพงคู่ขนานที่อิยิปต์สร้างขึ้นมานั้น ฐานของกำแพงนี่ยังลึกลงไปในดินนะ
เป็นกำแพงใต้ดินทำจากเหล็กมีความแข็งแรงสูงเป็นพิเศษค่ะเขาบอกอืม
ฐานของกำแพงคู่ขนานมันเป็นเหล็ก
ค่ะ
และไอ้ฐานที่เป็นเหล็ก กำแพงคู่ขนานมันยังลึกลงไปในดิน
ค่ะ
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆ20 ฟุต
ค่ะ
อย่างน้อยๆ20 ฟุต
อืม
อย่างน้อยๆ20 ฟุตอย่างลึกลงไปในดิน
ค่ะ อืม
ทำไมจึงต้องถึงขนาดนั้น
เออ
มันมีประวัติศาสตร์ ขุดดินทำอุโมงค์ลอดใต้
หนีไง
กำแพง
ใช่เขาก็เลยดักทางไว้เลยไงก็ต้องดักทางแบบนี้เลย
ขุดดินทำอุโมงค์
ลอดหนี
ลอดใต้กำแพง
ค่ะ
มาอีกฝั่งหนึ่งดังนั้น
ค่ะ
กำแพงคู่ขนานจึงใช้ฐานรากเป็นเหล็กแล้วก็ยังมาในดิน โอ้เห็นแล้วอเนจอนาถ โอ้โห
แล้วจะหนีทางไหนอะ หมดทางแล้วล่ะ ใช่ไหม
คือตอนนี้ผมเข้าใจได้นะ สหประชาชาติทุกวันนี้สหประชาชาติอยู่ในสภาพเสือกระดาษ
ค่ะ
ลืมบอกไป
อืม
เจ้าหน้าที่กาชาดสากล เจ้าหน้าที่ฝ่าย สิทธิมนุษยชน ของสหประชาชาติ
UN ค่ะ
ก็ ตายในฉนวนกาซาเยอะนะ
ใช่
เริ่มทยอยตายในฉนวนกาซากาชาดสากลก็ตายเจ้าที่
อืม
UN ก็ตายทางฝั่งของฉนวนกาซา
อืม ใช่ค่ะเขาไม่ได้แบ่งใครเลยนะคะเวลาเขาปฏิบัติการอืม